ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะไปทักทายกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิตดีคุณยุคนแต่เมื่อวานพลาดกันไปหน่อยเนี่ยนะครับต้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
ไปปฏิบัติหน้าที่ที่มูลนิธิชื่นฤทัยในธรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ ปกติเนี่ยที่มูลนิธิชื่นฤทัยในธรรมซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมี เรียกว่าโครงการปฏิบัติธรรมต่างๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อวานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่านักนิสิตนะครับระดับปริญญาตรีของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะครับ ก็ เข้าไปปฏิบัติธรรม นะครับ และก็หมด ระยะเวลาที่กำลังจะครบกำหนดพอดีแล้วก็นิสิตปริญญาโท ของ มหาจุฬาลงกรณ์เหมือนกันก็จะเข้าไปปฏิบัติธรรมต่อเนื่องกัน ก็เลย ในฐานะเจ้าของสถานที่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ไปพบปะเยี่ยมเยียนพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์
อืม
ในทางธรรมะกัน
อืม
โดยเฉพาะสำคัญเนี่ยที่ต้องลงไปเพราะว่าเป็นความร่วมมือระหว่างมหาจุฬาลงกรณ์นะครับกับมูลนิธิชื่นฤทัยในธรรม ซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรมอย่างนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับก็เลยต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ความจริงตั้งใจว่าจะพูดให้ทันก่อนที่จะ ขึ้นเครื่องบินนะครับแต่จริงถ้าเราย้ายมาตอน 7:30 น.ก็ดีเห็นคุณยุคนกำลังรายงานข่าวอย่างออกรถออกชาติอยู่นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าสถานการณ์ที่อยากจะพูดคุยคือสถานการณ์ในลิเบีย ในขณะนี้นะครับ มันก็ ข่าวสารก็ได้ออกไปเรื่อยๆแล้วครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับชาติพันธมิตรนะครับ ก็ปฏิบัติตามมติของ UN เนี่ยไปเรื่อยๆ แต่ผมคิดว่าคำว่าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นการปฏิบัติการที่ไม่มีจุดจบ
อ่าครับ
ครับ ความหมายของคำว่ามีจุดจบเนี่ยคือไม่รู้จะยุติยังไง นะครับเพราะยังไงก็ตามแต่กาดาฟีนะก็ต้องรักษาอำนาจและจัดการเรื่องราวภายในประเทศของตัวเองเนี่ยต่อไป
อืม
ถามว่า มติของสหประชาชาติและชาติพันธมิตรนะประกอบไปด้วยสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยจะทิ้งระเบิดแบบนี้ไปเรื่อยๆและจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขปัญหาอย่างไร ในลิเบียได้
อืม
มันไม่ได้ครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในลิเบียได้เนี่ยนะครับ มีอยู่วิธีการเดียว นั่นก็คือชาติพันธมิตรเนี่ยนะครับ จะต้องส่ง นะครับ จะต้องส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไป
อืม
ครับ
นะครับถ้าไม่ส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปเนี่ยนะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะครับไม่มีทางอย่างเด็ดขาดเพราะมีแต่ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดก็บอกว่าอ่ะเพื่อให้ กาดาฟียุติกาดาฟีก็บอกทั่วไปก็ยุติแต่การปฏิบัติการต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่สามารถยอมให้ใครมาท้าทายอำนาจได้
อืม
เพราะนอกเหนือจากการประท้วงทั่วไปตอนนี้มันไม่ได้เป็นการประท้วงนะครับเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มต่อต้าน ซึ่งมีการปฏิบัติการทางอาวุธเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ อยู่เสียด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สภาพการที่เป็นไปอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเรียกว่าเป็นไปอย่างไม่มีจุดจบเพราะระเบิดยิ่งทิ้งไปทิ้งไปนะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจและเป็นเรื่องที่น่า เรียกว่า เกิดความรู้สึกเสียด้วยซ้ำไปสำหรับพี่น้องประชาชนชาวลิเบีย
ครับ
เพราะสภาพของระเบิดที่ถูกปูพรมเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่านะครับจะได้รับการฟื้นฟู เมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่าจะได้รับการ ดูแลมันกลับคืนสู่สภาพปกติได้เมื่อไหร่
อืม
ผู้ที่รับผลนะครับ จากระเบิดไม่ได้กลับกลายเป็นกาดาฟี
อืม
แต่กลายเป็นประชาชนชาวลิเบีย
ครับ
ค่ะ
นะครับยังไม่รู้ว่าพลาดพลั้งไหนเพราะนั้นเนี่ยนะมันจึงไม่ได้เป็นเรื่องแปลกหรอกครับที่ในขณะนี้เนี่ยนะครับผู้คน นานาชาติเนี่ยนะเริ่มตั้งคำถาม และตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ ไอ้ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันหมายความว่าอย่างไร
ครับ
นะครับเป็นการปฏิบัติการที่ถูกต้องหรือไม่นะครับก็เริ่มมีการประณามแล้วผมต้องเรียนนะครับว่าทัศนะที่ได้คุยและยืนยันมาแต่ต้นนะครับว่าไอ้สิ่งที่เป็นอยู่และเป็นไปเนี่ยเป็นเรื่องที่
อืม
สหประชาชาตินะครับมีมติแล้วก็สิ่งที่สหรัฐและชาติพันธมิตรปฏิบัติไม่ถูกนะครับและทำได้กับชาติเล็กๆนะครับ
ครับ ครับ ครับเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้ามันยืดเยื้อและไม่รู้จักจบจากสิ้นเนี่ยนะครับแล้วทางชาติอาหรับเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะรวมกลุ่มกันในการออกมาต่อต้านเนี่ยมันจะนำพาไปสู่การ
เรื่อง
ออกมาต่อสู้กันระหว่างสองชาติ ระหว่างอาหรับกับตะวันตกไหมฮะ
มันก็โดยศักยภาพทางอาวุธเนี่ยนะครับกำลังทางอาวุธเนี่ยยังต่อสู้ไม่ได้หรอกครับยังไงสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสพันธมิตรเหล่านั้นก็ยังมีความแข็งแรงกว่า
ครับ อืม
ในแง่มุมของอาวุธเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วการต่อสู้กันเขาเรียกว่าในระยะ ใช้คำว่าลูกไกล
ครับ
สู้ชาติพันธมิตรไม่ได้
อืมแต่ทีนี้เขาบอกว่าจะมีการต่อสู้ในเรื่องของน้ำมันแทน
สู้คนนี้ไม่ได้แล้ว ก็เนี่ยครับต้องปรับมาหมายถึงว่านั่นก็คือปฏิบัติการต่อต้านตอบโต้อย่างใดอย่างหนึ่งในการที่ จะทำให้หยุดนะครับ
ครับ
ก็ต้องดูเพราะว่าผมก็คิดว่าแม้แต่ชาติอาหรับเนี่ยนะครับหลายๆชาติเนี่ยก็แตกเป็นเสี่ยงๆนะครับถึงแม้จะมีการรวมตัวกันเนี่ยที่แตกเนี่ยเพราะว่าหลายชาติเนี่ยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ
อ่า อืม
และเป็นการพันธมิตรเนี่ยเพราะแกนนำหรือผู้นำเนี่ยนะครับเข้าไปมีส่วนร่วม ในเรื่องผลประโยชน์หรือสหรัฐเข้าไปมีส่วนร่วมผลประโยชน์ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ระหว่างที่ทำไปทำไปสหรัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่บริษัทค้าน้ำมันรายใหญ่นะครับเป็นของบริษัทสหรัฐ แต่ปรากฏว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วนะเป็นที่รู้กัน ว่าสหรัฐมีน้ำมันมากอยู่ใน阿拉สกา
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ขุดนำมาใช้ เป็นเรื่องที่สหรัฐเก็บ เอาไว้เพื่อสำรองและความหมายของน้ำมันสำรองที่เก็บเนี่ยมันไม่ใช่สำรองเพื่อการพาณิชย์นะฮะ น้ำมันเนี่ย
ครับ
มันเป็นยุทธปัจจัยที่สำคัญ การเก็บไว้ก็เป็นการเก็บ ไว้เพื่อสำรองในการทำสงคราม
อืม
มีข้อมูลนะครับมีข้อมูลว่าน้ำมันที่สหรัฐสำรองไว้ที่阿拉สกาสามารถทำให้สหรัฐเนี่ยนะฮะทำสงครามติดต่อและต่อเนื่องกันได้ใช้สำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเครื่องบินบินรบ และเรือเนี่ยนานนับ10 ปี
อืม
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปนะคือว่ามันจะยุติลงยังไงหรือจะทิ้งระเบิดและก่อความเสียหายกับ
ครับ
พี่น้องประชาชนคน ลิเบียอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับอืม
อันนี้ก็เป็นคำถามที่คาราคาซังอยู่แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่ สหประชาชาติตัดสินใจนะจะเป็นเรื่องที่ถูกแล้วทำได้กับชาติเล็กๆนะครับเวลา
ครับ
อืม
ชาติใหญ่ๆมีปัญหาผมยกตัวอย่างเหมือนจีนเคยปราบปรามประชาชนเหมือนกันเทียนนั่นเหมือน
อ่าฮะ
ก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรได้
ครับ
ไปทำมาสิเพราะจีนก็มีอาวุธ แล้วก็มีสรรพกำลังทางเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
เท่าเทียมมันพร้อมที่จะตอบโต้นะครับ
อือฮึถ้า
เพื่อจะส่งท้ายครับ
ครับท่าทีของไทยต่อเรื่องนี้เอายังไงดีฮะ
ท่าทีของไทยนะผมว่าเป็นท่าทีที่ระมัดระวังและสื่อที่รายงานข่าวเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะคลาดเคลื่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับ มติครม.ใช้คำว่ารับทราบ
อ่าครับ
อืม
และนายกก็พูดชัดเจนว่า จะต้องให้ฝ่ายต่างๆไปศึกษาดูก่อน
ค่ะ
คำพูดแบบนี้นะเขาเรียกว่าคำพูดทางการทูต ก็แสดงว่า
อืม
ไม่ได้เข้าร่วมนะครับหรือในขนาดเพราะฉะนั้นใช้คำว่ารับทราบเนี่ยไม่ได้ไปปฏิบัติการต่อต้าน ที่ไม่ได้ทำแบบนี้ ทำไมอะฮะ ก็เพราะ อย่าลืมว่าระหว่างที่เราไม่สามารถส่งแรงงานเข้าไปในลิเบีย ในซาอุดิอาระเบียซึ่ง ต้องการแรงงานขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ลิเบียเป็นแหล่งรองรับแรงงานเรา 20,000 กว่าคน
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยนะ 20,000 กว่าคนคิดแบบนี้นะฮะ คนหนึ่งเนี่ยนะครับส่งเงินกลับบ้านเนี่ยนะครับ 10,000 บาทถึงจะมากกว่า
ครับ
อืม
นะครับ 20,000 กว่าคนเนี่ยนะครับก็ 2,000 ล้าน
อืม
อืม ครับ
ปีก็ส่งเงินกลับบ้านเป็นหมื่นล้าน 20,000 ล้าน
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ผมก็คิดว่ารัฐบาลก็ระมัดระวังเพราะที่รายข่าวว่าไปสนับสนุนมติยูเอ็นไม่ใช่รับทราบก็ใช้คำว่ารับทราบแล้วพูดว่าต้องศึกษาดูแลละเอียดนะครับเพราะไม่นั้นพลาดพลั้งเนี่ยนะเจอแบบซาอุดีอาระเบียเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับ
มันใจขึ้นมาบอกไม่รับแล้วแรงงาน
อืม
ครับ
ไทย
อือฮึ
ไอ้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับผม
ค่ะ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับก็นำมาขยายต่อนะครับในเรื่องของลิเบียคุณสนธิญาณตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเอ๊ะถ้าสู้รบกันไปแบบนี้เมื่อไหร่มันจะจบล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สหรัฐอเมริกาก็นำทีมในการโจมตีลิเบียต่อไปเรื่อยๆขณะที่กัดดาฟีเนี่ยก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าจะยอมต่อสู้จะสู้กันต่อไปเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันจะลงเอยจุดไหนตัวนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับซึ่งเราคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดต่อไปจับตาดูท่าทีของกัดดาฟีจับตาดูท่าทีของสหประชาชาติจับตาดูท่าทีของสหรัฐอเมริกาให้ดีนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนอย่างไรต่อไปนะครับคุณจิตดีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะและช่วงนี้ทีนิวส์เปิดประเด็นร้อนของเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับประเด็นร้อนๆนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ